นี่มัน stream ของคนที่จะไต่จริงจังนะครับ จะไม่มี deck ไร้สาระจอแจ๊ะ deck ไหนแม่งจัดการ Kindred ไม่ได้คือแบบคือระเบิดไปเลยอะมัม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 โตแค่ไหนก็หนีความตายไม่พ้นว่ะ คุณว่าเขามีป่ะเป็นเจนอะ
ออฟตัดรุ่นใหม่ ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หักตบไม่แตก
ใส่ OCCY ลด100ใส่ OCCY ลด100รุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel.
ก็สำหรับใครที่กำลังอยากได้ skin เซตใหม่ล่าสุดของ LR นะครับ Star Guardian ที่มันสวยแบบจริงๆ สวยแบบมากๆ สวยแบบเบิ่มๆนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อไปได้ที่ Line The Hunt Shop หรือว่าแฟนเพจ Facebook ของเขานะครับ The Hunt Shop ฝากไปอุดหนุนเขากันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อให้ได้สปอนเซอร์ Ozzy ต่อนะ คอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ผมตัดมาจาก live stream ของผมนะครับ ซึ่งผมจะ stream อยู่ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป ที่ช่อง YouTube ช่องนี้นี่แหละนะครับก็ถ้าใครว่างเวลานั้นและอยากไปพูดคุยกันแบบสดๆ อยากดูผมเล่นเกมแบบเรียลไทม์ก็สามารถไปเจอกันได้ใน stream นะ ย้ำอีกทีหนึ่งวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปครับ เราเล่นอะไรกันดีทุกคน วันนี้ทำอะไร วันนี้ว่าจะลองไต่ rank เล่นๆนะครับ เยี่ยมมาไต่อีกไหมเยี่ยมมาไต่คงพอก่อนนะครับ อยากไต่อยากไต่เล่น deck ดีๆแล้ว Kindred Nasus ไหม Kindred Nasus ไหมล่ะ Slay me to the top แต่วุฒอย่างละหนึ่งนะ Bloodletter หนึ่งใบ Halberd หนึ่งใบ เริ่มละ มันเริ่มขึ้นละ It's happening the journey to rank 1 begins หวังว่าเราจะมีภาพได้เห็นในนี่นะ ทารอช จะมีสักเกมไหมที่ได้เล่นทารอช โมโนชู โมโนชูก็ไม่ไหวแล้วปะวะ ขอบคุณครับคุณอารักษ์โบรเล็กเดือนที่2ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนครับ โมโนชูโดน Kindred ก็ระเบิดแล้ว เคลียร์ Kindred ไม่ได้ เอ๊ะเคลียร์ได้นี่หว่า เคลียร์ได้ถ้ามีอะไรนะ Rite of Arcane นี่ดีสุด Undying ก็ดีนะ แต่จากมือเราตอนนี้ Undying ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่ เอานี่มาจั่วแชมป์ดีกว่าเผื่อเจอ Kindred ล่าหนึ่งใส่มาแค่ได้ predict ใช่ครับหนึ่ง mana 2/1ได้ predict อ่ะคือแค่นี้ก็เก่งแล้วอะ แค่นี้ก็เก่งเกินกว่าการ์ด predict ใบอื่นๆในเกมแล้วอะ มี body แถมได้ predict ไม่มี landmark ลงอยู่ดีอะ ลงอยู่ดีอะ landmark ในการ1 mana 2/2 predict มัน1 mana แล้วก็ต้องรอ2 turn อะ1 mana แล้วรอ2 turn ถึงได้ body อะมันคนละรุ่นอะคนละรุ่นกันครับ ไม่ crumble sun disc เดี๋ยวค่อยทำก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ มัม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  save Kindred ก่อน ถ้าเขา negate ตรงนี้ผมก็ หม่ำเลย เหมือนจะไม่ negate ชนะแล้วเนี่ยถ้าจะให้ว่ากันตามตรงอ่ะ ถ้าจะให้ว่ากันตามตรงชนะแล้วเนี่ย Deck ไหนแม่งจัดการ Kindred ไม่ได้คือแบบคือระเบิดไปเลยอ่ะ พี่ต้นไลฟ์ไปไหนลองดูเฉยๆนะครับ ลองเล่นเฉยๆ เฮสปายเหมือนทำให้ Kindred เล่นจริง เฮสปายผมว่ายังไงก็ต้องโดน nerf อ่ะเอาจริงๆนะ คือการ์ดมันเก่งเวอร์ไปอ่ะ การ์ดมันเก่งเวอร์ไปแบบมากๆอ่ะเฮสปาย1 mana เนี่ย แบบอย่างน้อยต้องลด damage มัน1 damage เว้ย นอร่า TF เล่นได้ไหมไม่ได้ลองนะครับถามว่าเล่นได้ไหมก็ได้แหละ การหนึ่งใบทำได้3อย่างมันเวอร์ <laughs> มันเวอร์ไปมากๆอย่างน้อยต้อง1 damage เว้ย พี่คือไม่มีจริงไงสุนี่มัน stream ของคนที่จะไต่จริงจังนะครับจะไม่มี deck ไร้สาระจอแจ๊ะ เฮสปายคอ2ยิง3ก็ยังเก่ง ไม่ดิความเก่งของเฮสปายคือมัน1 mana มันใช้ง่ายอะตอนมันคอ2ก็ไม่มีใครเล่นอะ มันได้ buff มานะ <laughs> ก่อนหน้านี้มันคอ2นะ
I sculpt what others only dream of.
หยิบ Rite of Calling นะ หยิบมาใช้กับอะไรยิ่ง ผมเจอป๊อปปี้ทาริกป๊อปปี้ทาริกก็เคลียร์ Kindred เราไม่ได้อะถ้าเราเจอ Kindred เราก็มา donate กี่บาทเพื่อดึง rank ออสลงประตูหลังร้านเปิดอยู่เสมอนะครับ ประตูหลังร้านเปิดอยู่เสมอ
Little reinforcement at the seams.
ถ้าคุณจะต้องการทำลายจิตใจ ไม่ให้ผมตายด้วยเงินตราแล้วก็ประตูหลังร้านเปิดอยู่นะครับ เลิกเป็นลิงแล้วกลายเป็นคน ลงป๊อปปี้เรา combo
All right, team, adventure time.
ก็มี Concerted Strike ก็ turn 4เขา develop unit มาเขาไม่มีทางเปิด mana เล่น Concerted Strike ได้อยู่แล้วครับ แบบพูดถึง turn 4อ่ะถ้าเรามี Kindred on curve turn 4แล้วเขาลง unit ของเขา turn 4อ่ะไม่มีทางที่เขาจะ save Kindred ได้อ่ะเอ้ยไม่มีทางที่เขาจะ save unit ของเขาจาก Kindred ได้อ่ะ สวัสดีครับสมัครโบเล็กได้อะไรบ้างก็ได้ใช้ emote ได้ดู vlog อะไรพวกนี้ครับ
Without some danger.
ได้ใช้ emote ได้ดู vlog บาบาบา เนี่ย เหลือ3 mana ตรงเนี้ยมันจะเคลียร์ Kindred ยังไงอะค่าหลังร้านมีตั้งแต่เท่าไหร่อะหลังร้าน สตาร์ทที่500นะครับสตาร์ทที่500เสมอ เพราะว่ามีนายทุนเปิดประเดิมไว้ที่500ขอบคุณครับคุณปันโบรเล็กเดือนที่5อีกกี่เดือนคลอดเหรออีก4เดือนอีก4เดือน แต่เดือนหน้ากลายร่างแล้วนะ เดือนหน้ากลายร่างเป็นโปโรคิงแล้วนะ สตาร์ท500เข้าเกียร์เท่าไหร่เข้าเกียร์อีก500อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยคุณก๊อต มัม เนี่ย
With a little help, I made you fly.
ผมไม่ต้องรีบใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องลง unit อีกตัวอยู่แล้วมันต้องลง unit อีกตัวให้มัน Challenger ติดอ่ะ
Ready to
แล้วผมค่อยฆ่าตรงนี้ ผมทำแค่นี้เลยปะ ทำแค่นี้ Kindred up หรือว่าจะฆ่าป๊อปปี้หรือว่าจะลง Nasus เอาจริงได้หลาย play มากเลย หรือเอาจริง play นี้ก็ได้แต่ play นี้จะแพ้ Guiding Touch อีกใบหนึ่ง แพ้ Guiding Touch อีกใบหนึ่งเสี่ยงไป ท่าไหนดีอะ คือใจผมอยาก save Kindred ด้วยเว้ย ใจผมอยาก save Kindred ด้วย แต่อาจจะโลภไปเนาะ อาจจะโลภไป คิดว่าต้องอย่างเงี้ยแหละ อยากเคลียร์ป๊อปปี้โอ้ยหลอน พูดว่าอยากเคลียร์ป๊อปปี้นะครับ จะพูดว่าอยากเคลียร์ป๊อปปี้ไม่ใช่อยากเคลียร์ Kindred เล่น play นี้คือ safe กว่านะ Kindred level up มัน mark ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสามารถ mark ได้อีกรอบหนึ่ง ถ้าเขาไม่มี combat trick นะ ไม่มี combat trick อะไร save ตรงนี้ได้ปะอะไรวะอะไรสามารถ save เขาตรงนี้ได้วะ Sharp Sight เหรอ Sharp Sight ก็ไม่ได้
Be still. Foolish.
อย่างนี้ดีกว่าเนาะถ้ามี Sharp Sight คืออย่างน้อยเราได้ trade 3-3 ตรงนี้ตาย ชนะแล้วไม่เล่นเวชนะก็ถ้าอาโทไปแล้วเขามี heal เราชนะอยู่ป่ะครับ ถ้าอาโทไปแล้วเขามี heal เราชนะอยู่ป่ะ เราก็ต้องเล่น play ที่มัน safe ที่สุดดิฮัลโหล
With grace and precision.
Deck ตึงจังเลย วันนี้โค้ชเยอะ เป็นไปได้ไหมถ้าเขาจะ nerf Haste Spike คือเปลี่ยนให้เป็น Region Runeterra ใส่ได้เฉพาะ deck อิฟลีนเหรอ ไม่รู้ฮะ น่าจะเป็นการ nerf ที่แปลกไปหน่อยวะถ้าถามผมอะ ชอบมากครับออซี่เดอะวอยฮัลโหลใครครับ ออซี่จะตั้งวงเมื่อไหร่ตั้งวงเมื่อสมาชิกพร้อมนะครับสมาชิกพร้อมเงินพร้อมเราก็ตั้งวงอ๋อนั้นวงไพ่โอเค ชาร์ปใส่ชาร์ปไม่ใส่ อะไรวะ อะไรครับ มือนี้ดูแล้วน่าจะต้องการจั่ววะ ชอบเสียปินที่รอตัดก้าวไกล อาจจะปรับให้เฮสปายไม่เสกฮาร์สไม่ได้ดิมันการ์ดดิฟลีนนะ <laughs> ปรับให้ไม่เสกฮาร์สก็ไม่ใช่การ์ดดิฟลีนแล้วดิ หมดแล้วมุกวงไผ่วงไผ่อะไรวะนะ มุกอะไรอะสุไม่รู้เรื่อง เหลือหนึ่ง damage ผมว่าต้องเหลือหนึ่ง damage เว้ย มันต้องเป็น slow ถ้ามันจะอยู่ที่2 damage ก็ต้องเป็น slow ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งอะ แล้วมือกูอะไรวะเนี่ย นี่คือมือที่การ์ด ping เยอะที่สุด Guinness World Record การ์ด ping เยอะที่สุดในมือ สวัสดีครับดิวนาการครับ ถ้าไม่เล่นกับ Nasus คู่ใครดี Kindred เหรอ ไม่มี <laughs> ไม่มี Nasus make sense ที่สุด อนาคตมีคอนเทนต์เกมอื่นแทนเกมการ์ดไหมก็ถ้าเจอเกมที่อยากเล่นก็จะมีครับ ถ้าเจอเกมที่อยากเล่นก็จะมีแต่ตอนนี้ยังไม่เจอ อะไรครับเนี่ย คุณพี่อยากจั่วมากๆ อยากจั่วมากๆถ้าเธอหน้าเขาปิด mana Vengeance ผมก็จะลง Nasus เลย คุณว่าเขามีป่ะ Vengeance อะ ปิดดิปิด mana ดิ ปกติ member หักเงินเองไหมหรือต้องต่ออายุมันแล้วแต่เราจะตั้งค่าครับแต่ว่าถ้า default มันก็น่าจะหักเงินเองมั้ง ถ้าตั้ง default ไว้ก็หักเงินเองครับ แต่ไปโบนับหนุนยาวๆขอบคุณมากครับ snipe ไหมไม่อะมัน <laughs> basic gameplay อะ มัน basic gameplay อะมันคือสิ่งที่คุณต้องรู้อะ ถ้าตรงนี้เขาเล่นหลอนๆมาเขาไม่ขึ้นมา master หรอกเราจะหาว่าทุกคน snipe ไม่ไล่ ไม่ได้ตอบ member มันทวงเงินทุกวันนะสวัสดีมิสเตอร์เบลครับ ช่างใจเว้ยช่างใจ ดูจากการเขาไม่น่ามี haste spy เนาะผมทำอย่างนี้ดีกว่า ไม่อยากเสีย mana เฮ้ยถ้ามีอีกใบฉันก็พร้อม ฉันก็พร้อมจะไกล ฉันก็พร้อมจะไกล โอเค ฉันไม่ไกลฉันยังอยู่ ฉันยังอยู่
Never lost a fair game. Blue as the serpentine.
Deck line Kindred Nasus ครับ โอ้ สันมา สันมา เขาไม่ cos spell shield Nasus เหรอ นั่นน่ะสิ แต่เอาจริงคือเขาน่าจะอยากชนะแหละนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะอยากชนะ เขาก็เลย มา way นี้ ที่หล่อขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันเป็นเรื่องของคุณที่ต้องไปตัดสินเอาเอง ชีเน่ เมื่อกี้เขาเปิดมานาอยู่8นะ ก็เลยยังไม่เล่น เลยยังไม่เล่น เราจะไปเวที่เซฟที่สุด เอาลง deck list ให้หน่อย เข้าไปใน AR เลยครับ เข้าไปดูเทได้ R แล้วก็เข้าไปในประวัติเล่นอ่ะ มันก๊อปได้เลยนะ สวัสดีครับพี่ชาลิสสวัสดีซิโกเซล่าครับ อย่าเห็นเอาซี่ร้านหนึ่งเนี่ยกำลังมา กำลังมา กำลังมาครับ ได้ตัวตึงสัตว์ ได้ตัวตึงไปเพื่อนโอ้โห โอ้โห แล้วดูมันทำกับ Butcher ของผม อ้าวเราไม่ตีเหรอ โอเคเลย ที่เนี่ยใส่บุตรดาคินไหมใส่ครับ
They retreat.
บิอเทอร์มันมีการ์ดสุดโกงอยู่ดิมันมีการ์ดที่โกงที่สุดอยู่ชัด มันมี6 mana ที่ตึงที่สุด
Always up for a round.
โอเคไม่มี
Something for all.
ไม่มีอยู่จริง ปกยังรอ ก็ตีอยู่แล้ว ไม่ตี ตีไปมันก็เอานี่มาบล็อก ไม่เจอเซอร์มอน Kindred ตัวนี้มันจะฟรีนะ โอเค ที่เขามีวิธีของเขาโอเค เขามีทางของเขา เซอร์มอนต้องโดน nerf
Ride the surging tides. The Mirai will never know fear again.
Mana มันเปิด4อยู่นะเขาเป็นไอโอเนียผมยังไม่อยาก crumble ตรงนี้ ว้าว Seriously my bro มีหนึ่ง mana ยิงเหรอ ก็ไม่มีนี่ ก็ไม่มีนี่ นาซันมา
All or nothing.
Captain's orders. Pull it to the
Member ฟรีจะหมดแล้วอีก2วันมาขอใหม่จัดไป กามูดิวนออฟครับ การ์ดเคลียร์ใน deck ของเขาใบเดียวที่น่าจะใส่คือเทลสโตนนะ น่าจะมีแค่ไอโอเนียเทลสโตน ไอโอเนียนเทลสโตน และ stun อีกใบโอเค เมื่อวานแตกไม่แตกไม่แตกสบาย สบายครับคุณออฟ ผมไม่อยากให้มันจั่วมากกว่าเนอะ ฆ่าลิงดีกว่า ไม่อยากให้มันได้การไซเคิล ลงน้ำมีไหม
I don't do meditation.
ผมว่าดูจากการที่มันปิดมานานแล้วมันไม่มี deny เว้ย ผมฆ่า TF นะมันใกล้จะเป็นปัญหาแล้วดูจากการที่มันปิด mana turn ก่อนนั้นเนี่ยผมว่าไม่มี deny แต่เอาจริงเมื่อกี้ผมเล่นได้ดีกว่านี้นะผมไม่ควร Haste Spike ไปจังหวะเมื่อกี้นะครับ ผมรอ action โยนมาก่อนแล้วค่อย Haste Spike อีกรอบแล้วมันจะโยน action ไปหาเขาแล้วมันมีโอกาสที่เขาจะจ่าย mana เพิ่มแต่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้ก็โชว์ skill อ่านเกมไปอ๋อมีเมาแนะนำไหมเหรอไม่มีอ่ะผมก็ใช้อันที่มันแบบอันที่มันดูดีอ่ะ ทำไมซาโบไม่ติด meta buff มาแล้วหายาวก็มันไม่เก่งพอจะเล่นไงครับมันช้าไป มิกกี้เมาส์ก็บอกไปโอเคตึงนี้ว่าแข่งหมดใจไปแล้วเหรอ อย่านอน win rate 100% เนี่ยงอสไม่ถึงเลยมันเป็นไปไม่ได้ มัน 100% ไม่ได้ เรา play safe ปะเนี่ย ไม่ส่งไม่ safe อะไรทั้งนั้นนะเนาะ ใครจะ safe ก็ safe เบะเบะเบะ โดนโรบใส่พี่เขาไปแล้ว พี่เขาไม่อยู่แล้ว LL Mobile เล่นอยู่ไหมไม่เคยเล่นเลยครับวาริฟนะ วาริฟไม่เคยเล่นเลย แอนดิออนเคน อีกแค่300แต้มนะครับ อีกแค่300แต้มเท่านั้นสวัสดีคุณเมิร์ฟครับ ไถ่ลงเขา เด็กไหนมากดเจอ Pirate ก็ control อ่ะหรือเอานอร่าผมไปกดเจอก็ได้ Pirate อ่ะ นอร่า Pirate เมื่อวานเล่น ก็ชนะแทบจะทุกแมตช์ใช่ไหม นอร่าอีลิสอะ ชนะ Pirate แทบจะทุกเกมเลย ห้าห้า ห้าห้า เราได้จีเกินจะเอาดวงเอาเทียบแชร์ไม่ได้
They retreat.
วัยรุ่นโตมัน โตมันโตวันโตคืน
They will.
They will fear my name.
อยากเล่น Spirit Journey เนาะ ขู่นี้ก่อนนะ ขู่นี้ก่อนเผื่อมันไม่กล้าลากนะครับเผื่อมันไม่กล้าลาก Kindred เขากล้าผมก็ปล่อยนะผมมีอีกตัว
Without the other.
มัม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  ไม่ไหวว่ะ โตแค่ไหนก็หนีความตายไม่พ้นว่ะ ผมสุ่มได้เดซิเมตจากกองขยะแล้วเลือกก็เหลือ4พอดี มีพลังว่ะ พลังของความศรัทธาที่มีอยู่จริง
One to remember us by.
สเลเดือดมากๆยุคนี้สมัยนี้การ์ดสเลมันเดือดมากๆ พี่แพนมาทำอะไรครับ พี่แพนมาออกอาวุธ ที่พัฒนามาเป็นชุด อยากข้ามเพนิออน turn เนี้ย ผมอยากข้ามเพนิออน turn นี้มากเลย ซึ่งผมทำได้ด้วยนะ ใช่ไหม ผมทำได้ด้วย ขอไปท่ายากหน่อยแล้วกัน จริงๆเฮสปายเมื่อกี้ก็ได้แหละ
Embrace life.
แต่ขอไปท่ายากหน่อยแล้วกัน ชื่อออซี่มาจากที่บอลหรือเปล่าไม่ใช่ครับ
They will.
ท่ายากเพราะมานาหมด
More lie ahead.
อยากรู้เรื่องราวหลัง stream เหรอไม่มีอะไรหรอก ก็ไม่มีอะไรนะครับ พี่เพชรก็บอกว่าไม่ต้องซื้อการ์ตูนแล้ว ไม่ต้องซื้อการ์ตูนแล้วเดือนนี้นะครับ แค่นั้นไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมปลอดภัยดี เมื่อคืนเกมแล้วเป็นไงบ้างไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เอาซื้อคอมใหม่หรือยังซื้อแล้วครับ ประมาณ 4 เดือน3-4 เดือนแล้วที่ stream อยู่ตอนนี้ก็คือคอมใหม่ใช่ ตอนนี้ออสซื้อผู้หญิงใหม่แปลกๆพูดถึง 4 เดือนก็เก่าแล้วเนี่ยคือเมื่อวานเว้ยเมื่อวานมันเกิดเหตุการณ์ที่คอมจอฟ้าขึ้นแชทคอมจอฟ้าด้วยเหตุผลบางประการ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเว้ยคือแบบอยู่ๆหน้าจอก็ดับแล้วก็มีเสียงแบบตุ๊ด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 แล้วคอมก็ฟ้าไปเลย อย่าบอกนะว่ามึงจะพังภายใน 4 เดือนเนี่ยคุณพี่ผม stream แต่ LR นะเว้ยผมไม่ได้ใช้งานคุณพี่หนักเลยนะ